ในกลุ่ม BNK Member อะเป็น BNK แบบ Market แล้วอะทุกวันนี้คือ เดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาขาย เดี๋ยวแบมบูก็มาขาย เดี๋ยวน้องนายมาขาย
ในไลน์กรุ๊ปขายของกันเก่งมากแบมบูแบมบูขายพริกทอดนะคะพริกทอดนี่ค่ะเห็ดราคา90 บาทนะคะของน้องกระเตนนั่นเองค่ะนี่ งานใหม่พรมถักเองถักใหม่
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
เผาคนในวงหน่อยไม่มีอะไรให้เผาเลยเพราะว่าไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลยมีทักไปบ้างช่วงนี้ทักไปหลายคนเลยเจนอะทักไป ทำโน่นนี่นั่นให้หน่อยทำส่งมาให้หน่อยได้เปล่าทำคลิปนี้กันหน่อยไหมทำไหมอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเลย เผาว่าช่วงนี้คนในวงในไลน์กรุ๊ปเมมขายของกันเก่งมากอะว่าแล้วขายให้หน่อยก็ได้อะมาไหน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  เมมขายกันเก่งมากเจนก็จะช่วยขายให้ด้วยมา นี่ค่ะพริกทอดของใครขายเนี่ย แบมบูแบมบูขายพริกทอดนะคะพริกทอด นี่น่ากินจะไม่มีอันนี้เป็นแบบคีโตน้องบอกเป็นแบบคีโต ดั้งเดิม มันน้อยดูแล้วน่าอร่อยมากกินแล้วต้อง จี๊ดเลยมีเห็ดด้วย มีเห็ดด้วยเฮ้ ของน้องแบมบูนะคะพริกธรรมดา155 บาทพริกคีโตเม็ดใหญ่กว่า220 บาท เห็ด90 บาทนี่ค่ะเห็ดราคา90 บาทนะคะ นี่พริกอันนี้เป็นแบบคีโตเม็ดใหญ่กว่าดู นี่อันนี้เป็นแบบธรรมดา155 บาทแบบใหญ่220 บาท อ่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีคอนเฟลกใครเอ่ยขายคอนเฟลกนี่ค่ะน้องไม้ขายคอนเฟลกนะคะน่ากินเลือกได้ด้วยจะเอาลูกเกดหรือไม่เอาลูกเกดบางคนอาจจะไม่ชอบลูกเกด ราคาเท่าไหร่วะราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้ ราคากระปุกละ100 บาท ใหญ่นะนี่ใหญ่เด้อ กระปุกใหญ่กินได้ก็เก็บเก็บชอบกินแบบกินเล่นกินไปเรื่อย นอกจากนี้เราก็ขาดใครไปไม่ได้น้องนายคือ ตาลนมสด นี่นะคะตาลนมสดแล้วก็น้ำกระชาย น้ำกระชายสกัดเย็นแล้วก็เงาะสับปะรดลอยแก้ว นะคะ น่ากินมากดิเงาะสับปะรดลอยแก้ว ตาลนมสด กระชายสกัดเย็น มาฝากร้านกันนะคะในวงนอกจากนี้เราก็ยังมีของน้องกระเตนนั่นเองค่ะ นี่ งานไหมพรมถักเองถักใหม่ สามารถส่งแบบมาให้ถักกันได้นะคะ นี่น่ารัก กรุบกรีบกรุบกรีบน้องหมีนี่ นี่น่ารักมาก และนอกจากนี้เราก็ยังมี ที่ นมสดขายของไปนะคะ นี่ของน้องนมสดก็มี อันนี้ ของพี่ไข่มุก นะคะ น่ารักเป็นเซตเป็นคู่ อันนี้ของพี่ไข่มุก หมดแล้วค่ะเมมขายของ <laughs> ช่วยเมมขายของ เจนมีขายอะไรไหมเจนไม่มีค่ะ <laughs> ขายอะไร ขายอะไรสิ ขายมาม่าว้าพูดอีกแล้วขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทอดมันกุ้ง สอดไส้ทอดมันกุ้งได้ค่ะน้ำผักขายโอเคค่ะอันนี้คิดว่าเป็นน้ำผักไปก่อนน้ำผักขายนะคะเจนขายน้ำผักแก้วละ50 บาท อุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็คือที่อันนี้ที่เมมขายกันไปคือเมมมาขายกับเมมกันเองนะคะที่เจเอามาพูดถึงนี่ก็คือหมายถึงว่าช่วงเวลาขายของของ member เฉยๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแบบว่า ทักเมมไปหลังไมค์แล้วก็บอกว่าขอซื้อขอซื้อนะคะไม่ได้เด้อ อย่างนั้นไม่ได้คือหมายถึงว่าเมมก็ตอบให้ไม่ได้ อยู่ดีก็ถ้าอยากกินก็สามารถอุดหนุน ตามร้านค้าทั่วไปได้นะคะที่แบบมีขายกันเจนอุดหนุนทุกคนไปหรือยังยังเลยค่ะเอาตรงๆคือตอนนี้บัญชีเจนก็มีอยู่100กว่าบาทนะคะ จ่ายภาษีไปหมดเลย หมดกับการจ่ายภาษีขอตั้งหน่อยจะอุดหนุนของ member พี่เจนยังไม่มีตังค์เลย โอเคค่ะก็ เจนคิดว่าเจนก็ถึงเวลาอันสมควรที่จะไปรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขึ้นอืดพร้อมกับทอดมันกุ้ง ได้แล้วนะคะ นี่รูทเบียร์เจนก็คือน้ำแข็งหายหมดแล้วเหลือแต่น้ำใช่ค่ะ7 ปีก็นานเกินไปแล้วนะซื้อแล้วค่ะแบบว่าหมายถึงว่าแบบลดหย่อนภาษีแล้วแต่ว่าก็ลดหย่อนได้ไม่มากเท่าไหร่ ยังไงเจนก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
คิดถึงหอหรือยัง ก็คิดถึงแล้วนะคะผม <laughs> จะว่ายังไงดีอะคือคนส่วนใหญ่อะคิดถึงหอกัน แต่ว่าหนูคิดถึงห้องซ้อมมากกว่าแบบอยากไปซ้อมดนตรีอยากไปซ้อมเต้น คอนเฟกต์น้องไม้อ๋อใช่ น้องขายมา เราก็แบบซื้อกินก็ได้ ทุกคน ทุกคนคือหนูอยากเล่าว่าเลยว่าแบบในกลุ่ม BNK Member ใช่ป่ะมันคือ <laughs> ในกลุ่ม BNK Member อ่ะคือแบบเป็น BNK แบบ Market แล้วอะทุกวันนี้คือ เดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาขายเดี๋ยวแบมบูก็มาขายเดี๋ยวน้องนายมาขายเดี๋ยวเจนนิดก็มาขายเดี๋ยวแบบโอ๊ย ขายกันไปหมดแบบ เป็นกลุ่ม BNK Market แล้วนะทุกคนเนี้ย พูดเลยไม่ได้มีแค่ลำไยแล้วเหรอโอ้ no no ทุกคนคือมีเยอะมากในกลุ่มมีทั้งพริกทอดเห็ดทอดที่คาดผมถักมือ มีเงาะลอยแก้วมีคอนเฟกมีโอ้เยอะมากทุกคนหารายได้เสริมCF ทุกคนเลยจ้ะเธอทุกคนคือหนูก็ต้องเก็บเงินเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรจะจ่ายค่าเทอมเนี่ยอุ้ยล่าสุดมหาลัยของหนูลดค่าเทอม 50% แล้ว กว่าจะลดคุณเพ่ปัดโทน้ำใสมีสินค้าไปเสนอบ้างไหม หนูไม่ค่อยกินอะไรแบบว่าไม่ได้ค่อยกินเขาเรียกอะไรอ่ะหนูไม่ค่อยกินขนมที่ทำง่ายๆเช่นแบบอย่างคอนเฟกอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ชอบกินถึงขั้นจะต้องมาทำอะไรเงี้ยคือคนทำมันต้องเป็นคนที่กินคนแรกๆใช่ป่ะแล้วก็ต้องกินแบบต้องกินเลยอ่ะซึ่งหนูแบบไม่ใช่ประเภทนั้นคือหนูชอบกินเยลลี่ซึ่งเยลลี่มัน ไม่ได้ทำง่ายทุกคนคือจะทำเยลลี่ขายก็เปิดโรงงานไหมยังไงดี อร่อยไหมก็เรื่อยๆทุกคนเรื่อยๆได้หลังจากนี้จะเปิดตลาดจริงๆขายคอนเทนต์ อันนี้ได้แต่ว่าไม่เคยได้เงินเลยอะแบบ ทุกครั้งทัก member ไปขายคอนเทนต์คือไม่เคยได้เงินกลับมาคอนเทนต์ที่ขายหนูขายคอนเทนต์ให้หลายคนมาก มายูพี่เอ็มหนึ่งโมบายว่าขายเยอะมากเลยหนู
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.